ค่ะ เอาล่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราพาไปดูเรื่องของเกาหลีเหนือนิดนึงแล้วกันนะคะก็อยากพาไปดูสถานการณ์สำหรับเรื่องโควิดค่ะในเกาหลีเหนือนะคะ
ครับ
คือเกาหลีเหนือเนี่ยก็คล้ายๆจีนเนอะ คือเขาปิดประเทศมาตลอดเลยเหมือนกันนะคะ
อืม
ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ล่าสุดเนี่ยค่ะ ก็พบว่าเกาหลีเหนือเองนะคะ พบว่ามีการแพร่ระบาดนะคะของโควิดในประเทศเป็นครั้งแรกค่ะ สักครู่นะคะ พอดีว่า กอย่า ใช้คอมของน้องพี แล้วแล้วแล้ว
<laughs> ก็แสดงว่าไปเจอน้องพีมา
ไม่ไป
ก็มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลีเหนือนะครับ หลังจากที่ พบว่ามี ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศเกาหลีเหนือ เป็นผู้ติดเชื้อรายแรกอย่างเป็นทางการของเกาหลีเหนือนับตั้งแต่เริ่มมีการระบาดของโรคโควิด
อืม
สิบเก้า เกิดขึ้นทั่วโลก คิดดูสิ นี่สองปีกว่าๆแล้วนะ
ค่ะ
เกาหลีเหนือเพิ่งมายืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อรายแรกอย่างเป็นทางการในเกาหลีใต้ เอ้ยเกาหลีเหนือนะครับ
ใช่ คือตามรายงานเนี่ยนะคะ ระบุบอกว่าเชื้อที่ตรวจพบนะคะ เป็นสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุด ทู หรือว่า บี เอ จุดสอง นะคะ ของเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์โอไมครอนค่ะ พร้อมทั้งมีการชี้ว่านี่คือเหตุฉุกเฉินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศที่เกิดจากรอยรั่วในบุคลากรด่านหน้านะคะ
อืม
ซึ่งทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยปลอดภัยมาตลอด สอง ปีกับอีก สาม เดือนพี่กัสนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี
เออ
สองพันยี่สิบเท่ากับว่าอะไร เท่ากับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกาหลีเหนือเขาไม่เคยมีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาก่อนเลย แม้ว่าทางผู้เชี่ยวชาญสาธารณสุขเองจะเชื่อนะคะว่ามีการติดเชื้อภายในประเทศเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
แต่ว่าไม่มีการรายงานออกมาเท่านั้นเองค่ะทางสื่อเกาหลีเหนือเนี่ยเปิดเผยนะคะว่าคิม จองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือประกาศค่ะว่าจะเอาชนะการระบาดของโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ให้ได้พร้อมกับสั่งล็อกดาวน์ทั่วประเทศ ซึ่งถ้าหากว่ามาดูถึงมาตรการของเกาหลีเหนือเนี่ยก็ค่อนข้างมีความคล้ายคลึงเลยนะกับเรื่องของการทำให้โควิดเป็นศูนย์หรือว่าซีโร่โควิดแบบจีนนั่นเองนะคะ แล้วก็เหมือนกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ คือพอเริ่มระบาดปุ๊บนะคะ เขาล็อกดาวน์ทั้งหมดทันทีเลยค่ะ ไม่นานมานี้
ครับ
ดับเบิลยู เอช โอ เองก็ออกมาไม่เห็นด้วยนะกับนโยบายดังกล่าวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของ ซีโร่โควิด ของจีนนะคะ ซึ่งทาง ดับเบิลยู เอช โอ เองก็ออกมาเตือนว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ make sense เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยทางการจีนเขาก็โต้กลับเหมือนกันค่ะ ด้วยการปิดเนื้อหาในอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ หลังจากที่ผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลกวิจารณ์นโยบาย
อืม
ซีโร่โควิด ของจีนค่ะ ก็มีรายงานนะคะว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียในจีนอย่างเหวยโปแล้วก็ WeChat นะคะ พากันเซ็นเซอร์เนื้อหาที่วิจารณ์นโยบายโควิดของจีนค่ะ โดยมีการปิดกั้นแฮชแท็กที่พูดถึงดอกเตอร์ทีโดรสด้วยนะคะ แล้วก็มีการ
ครับ
ลบรูปภาพของเขาออกไปจากแพลตฟอร์มค่ะ โดยใน WeChat เองเนี่ยก็ลามไปถึงขั้นแบนเนื้อหาบน Account ทางการขององค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ที่มีการแชร์ความเห็นนะคะของ ดอกเตอร์ทีโดรสด้วยค่ะ โดยระบุว่าเป็นการแชร์เนื้อหาซึ่งละเมิดในกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ มองในมุมนึงก็เข้าใจได้นะว่ารัฐบาลจีนพยายามจะคุมโควิดให้เป็นศูนย์เพราะ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาต้องการจะรักษาชีวิตประชาชนด้วยนะคะ เนื่องจากว่าถ้าประชาชนมีการเสียชีวิต แล้วจีนอย่างที่ทราบว่าเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการเสียชีวิตเป็นคลัสเตอร์ใหญ่เกิดขึ้นแล้วประชาชนเขาเสียชีวิตเนี่ยทางการเองก็ต้องเป็นคนที่ออกมารับคำตำหนิติเตียน แต่ว่าขณะเดียวกันณเวลานี้เริ่มมีเสียงจากภาคประชาชนใช่ไหมคะพี่กัตที่เขารู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจและกับสถานการณ์ที่มันเข้มงวดขนาดนี้ในขณะที่รัฐบาลเองดูแลไม่ทั่วถึงมีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนอาหาร
ครับ อืม
เรื่องของการส่งความช่วยเหลือของรัฐบาลที่ประชาชนเนี่ยไม่ได้รับกันอย่างทั่วถึง เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะเริ่มมีความไม่พอใจภายในประเทศ แต่ขณะเดียวกันจีนยังคงยึดเอามาตรการนี้เป็นมาตรการหลักของจีนเพื่อจะใช้ในการคุมโควิดต่อไปนะคะ
ครับก็ต้องจับตาดูต่อไปนะครับว่ามาตรการโควิดศูนย์ของจีนเนี่ยจะเดินหน้าดำเนินการไปอีกนานแค่ไหน มีหลายคนจับตาเหมือนกันครับขอย่าว่ากุญแจสำคัญที่จะทำให้จีนเนี่ยยกเลิกนโยบายนี้ให้ได้ก็อาจจะหนีไม่พ้นวัคซีนที่ต้องเป็นวัคซีนที่จีนผลิตขึ้นมาเองนะครับซึ่ง
ใช่คือตอนนี้จีนเริ่มผลิต
อาทิตย์สอง
อาร์ เอ็น เอ แล้วพี่กัส
ใช่อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนที่เราคุยกับไอ้จงไอ้จงก็บอกว่ามีมีกระบวนการในการผลิตแล้วก็ใกล้ที่จะสำเร็จแล้วแหละพูดง่ายๆแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนเหมือนกันแล้วอย่างตอนนั้นถ้าเราก็คุยกับไอ้จงกันเนาะไอ้จงก็พูด ให้ความเห็นให้คอมเมนต์เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยที่ผ่านมาจีนก็ใช้นโยบายการทูตวัคซีนมาโดยตลอดส่งวัคซีนของจีนไปให้ประเทศต่างๆมาโดยตลอดเอ่อมันมีความเป็นไปได้หรือไม่ว่านี่อาจจะเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่าในแง่ที่ว่าถ้าอยู่ดีๆรัฐบาลจีนตัดสินใจหันมาใช้วัคซีนที่ผลิตโดยชาติตะวันตกเนี่ยสุดท้ายมันจะเป็นการด้อยค่าวัคซีนจีนโดยรัฐบาลจีนเองหรือไม่ถ้าตีความในมุมนั้นก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่มีการคิดวิเคราะห์กันนะครับว่าสิ่งที่ทำให้จีนยังคงใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์อยู่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อืม อืม อืม
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้